ผู้ปกครองมารับน้องสตันด้วยนะครับนี่หลงกันกับแม่นะครับนี่ตัวเล็กๆเอาพี่หมอนอิงจับไปยืนตรงกลางเลยลูก น้องสตันนะครับน้องสตันน้องสตันชื่อน้องนะครับใครเป็นผู้ปกครองมารับน้องด้วย เห็นไป เสีย หลงกัน ยังวองอยู่น้องสตาร์ทนะครับน้องสตาร์ท สตาร์ทหรือสตัน โอ้เงินเนี่ย โอ้น้องสตางค์ ชิกชิกชิก มันยังวองอยู่ไปบ่ ชิกเอาพี่ปอขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตวันนี้มีโชว์ใหม่นะครับโชว์ใหม่ขออนุญาต blocking บนเวทีแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการ นะครับ1 2 3 4 อุ๋งอิงร้องอีกไม่เธอหนึ่งนะลูกร้องไม่เตยเธอหนึ่ง ของพี่ปันปันยังว่องอยู่เลยพี่ปอต้องมาแก้ไขให้นะเด้อ
เช็คหนึ่งสอง
ชิกชิกโอ้แรงไปทุกตัวมองหมดเลย ชิก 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 ชิกชิก ชิก ชิก เดี๋ยวนี้ test sound sound นะครับชิกชิก ชิกชิก ชิกชิกไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลา
คุณว่ามันจะเต็มเลย
โอ้ยจะบอกว่ากันมาอย่าง น่าว่าแต่คนเราเลย
โอ้ยบอกไปเจ้าของอาบแล้วตอนที่ด่าเลย
เพราะว่าคนที่กล้าว่าเลยนะ
ไม่ยังไก่ไปชมห้วยมัน ไปถามเนี่ย ระวังหนาวตายกับสกปรกเจ้าเสี่ยวหยาง โอ้ย ไม่ใช่ว่าจะมาเตียงโตขึ้น ชุบเป็นวันผิดกินเกียบเนี่ยก็กินปอบมันก็ต้องแน่ อันนี้บักสตางค์ เนี่ยบักสตางค์ เบิ่งอย่าได้หักว่ากล้ามาอย่างอายคน
พี่ช้างไหนลูกมาขึ้นมา
เอาลูกรักษาลูกก็กุ้มพนัน
พี่ปอเอาเด็กขึ้นมาเลยครับ
แม่บักสตางค์เอาลูกเด้อ เขาหลอกขาวลูกใหญ่ไปอีก พอมันมาเอา
ของพี่ช้าง
พอมันอยู่
ผู้ชายเซตดีขึ้นมาเลยลูก
คนติดตัว
ผู้ชายเซตดีแล้วแป๊บเดียว ขอ10 นาที 15 นาทีก็ได้อ่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ชิคชิค ชิค
ผู้ชายเซตดีลูกนับหนึ่ง ไปเลยพี่ปอขึ้นมารอแล้ว
ชิค พี่วัดเอาที่ของพี่วัดมาที่
สอง
ของ ของครูใช้เป็นมอนิเตอร์ครับ
มาเร็วมาเร็วลูก
เชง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  พี่มดของมันยังเมาอยู่นะลูก เวอร์มาแจกกันสบู่กันละ
ผู้ชายเซตบีนะมาเร็ว
วันนี้นะครับเรามีสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับมาให้ท่านในราคาพิเศษเพราะว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนไปในไปด้วยกันไปทุกที่วันนี้นะครับก้อนหนึ่งปกติแล้วราคา38 39 บาทแต่วันนี้นะครับ3ก้อนเพียง100 บาทเท่านั้น เป็นที่ของพี่ปันปันไหม
ไม่บางทีนะครับถ้าจะใช้นะครับก็ต้องแจ้งก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามึงอยากใช้วันนี้ก็ใช้อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมทำไปหลายตัวนะครับ
สรุปแล้วนะครับพี่ปันปันไม่ใช้วันนี้ใช่ไหม
มันก็ใช้ได้อยู่ครับพ่อแต่ว่า คือมันไม่หลายตัวผมไม่ได้ทำไมตัวเดียวเลย
จะได้แจ้งศิลปินถูก
ครับ
อ่ะฟังนะ
มอสเอามอนิเตอร์มอส ไมนี้มอนิเตอร์
ถ้ายืนบล็อกถ้ายากกว่าเยอะ
ตอนนี้ยังเป็น PA อยู่นะปู่จะสวนกันจะรอในห้องนะครับตอนนี้นะครับเราแจกสบู่สมุนไพรอิงออนเป็นก้อนทดลองใช้นะครับวันนี้3ก้อนเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับยกมือได้เลยเดี๋ยวพนักงานของเราเดินพ่อโมเดินหานะครับ3ก้อน100 บาทและตอนนี้ขออนุญาตเปิดไฟหน้าเวที เปิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีวันนี้เราแจกฟรีเช่นเคยนะครับอายุ18 ปีขึ้นไปเดินไปที่บูธของเรานะครับ18 ปีขึ้นไป อยู่ด้านหลังไอ้ใส่เสื้อมีหนาวนั่นแหละเอา นั่นแหละยุ่งมองหันหลังหันขึ้นไปครับหันหลังขึ้นไป เข้าแถวนะครับอายุ18 ปีขึ้นไปแจกฟรีเครื่องดื่มโสมโอทีคนละ1ขวด พูดแม่พูดแม่พูดแจกก็ทั้งพูดแม่ นะ อยากได้ลูก <laughs> อายุ18 ปีขึ้นไปนะครับแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ1ขวดนะครับส่วนสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้3ก้อน100 บาทแถมก่อนหน่อยพร้อม ให้ใส่เนาะนะครับช่วงนี้ขออนุญาตบนเวทีนะครับขออนุญาต blocking มาหาศรีสะเกษดูต้อง blocking ไม่พี่น้องครับเพราะเราต้องเปลี่ยน stage show ใหม่ เพื่อซีให้ เปลี่ยนในใจหน่อยเนาะนะครับอ่ะ
พอลอง test ไมค์ปันปันใหม่เดี๋ยวครับ
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองเช็คเช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาวันนี้สบู่สมุนไพรยิงออนนะครับ ปกติแล้วราคาก้อนหนึ่งอยู่ที่38 39 บาทนะครับ แต่วันนี้เรามาเซ็ตพิเศษนะครับ3ก้อนเพียง100 บาทแถมชุดทดลองด้วยนะครับ แถมชุดทดลองด้วยมันนี่หลายก้อนอีกต่างหากมาพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น สนจิตสนใจเดินไปที่บูธงานของเรานะครับ หรือเดี๋ยวเขาสิมีเจ้าหน้าที่ยังหาพี่หาน้องเนาะนะครับนานๆครั้งนานทีมีโอกาสมายามพี่ยามน้องส่วนทางวังหิน ก็อย่าลืมนะครับ
นะเซตแรก เราสวย
และเราก็แจกเครื่องดื่มสมโมที
ไล่เลยนะเมื่อกี้8พี่ดู
เดี๋ยวขออนุญาตบนเวทีขออนุญาต
5 6 7 8ไป
เสร็จจังหวัดหนึ่งสกอนเนาะนะครับอีกสักครู่จะเรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
1 2 3 4 5 6 8 2 2 3 4 5
พี่มดเสร็จหรือยังครับ
มอนิเตอร์โอเคไหมพ่อ
6 7 8 3
ได้ครับได้
เอามาเซฟ
2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4
ตรงนี้
โอเคครับ
5 6 7 8จบยัง
เซฟอยู่ เขา
3 4 5 6 7 8 อ่ะทวนดีๆนะ
เคยมาหาเซฟ
ใช่ไหม อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ5 6หนาวใช่ไหมพี่ก็หนาวเหมือนกันสู้ๆ5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8จบนี่นะ อ่ะ เริ่ม
อะไรที่ได้แสดงที่มันซ้อมอยู่นี่ นี่ ผู้จ้างเขามาเบิ่งก็อยากเบิ่งเลย
พี่ขออันนี้ก่อนได้ไหม
จะหายเนาะ จะหายอย่างนี้มาหาซ้อมอยู่นี่
อ่ะ เซตนี้เลยนะเท่านี้นะ
อย่าซ้อมอยู่นี่แหมเอาซ้อมอยู่
อ่ะ
มองเจ้าของซ้อมอยู่โอ้ยนี่ยนบ่ได้ เท้าเท้าเท้า เท้า